ทีมหน่อยตอนนี้ฟอร์มทีมยังไม่ค่อยดีเลยหาชัยชนะเก้านัดแล้วนะเช็คคิดว่ามันมันอยู่ตรงจุดไหนที่ทำให้ทีมเราไม่ปลดล็อกสักที
ใช่ครับ อืม จริง ๆ ผมว่าทุก ๆ เกมมันก็ที่ ที่พลาด ๆ มานะ มันก็มีโอกาสที่จะชนะนะ
อืม
ถ้าแบบได้ติดตาม อะไรเงี้ย คือมีโอกาสที่จะยิงนำ หรือว่าแบบเหมือนเปลี่ยนผลการแข่งขัน แต่ว่ามันทำไม่ได้ พอทำไม่ได้ก็เหมือนกับก็โดนเขาลงโทษ อะไรเงี้ยแต่ว่าทุก
อืม
ๆ เกมก็ที่ผ่านมาหลาย ๆ เกมอะ ก็คิดว่าทำได้ดีแล้วครับ แต่ แต่ว่าผลมันอาจจะออกมาไม่ได้แบบที่ตั้งใจเฉย
ตั้งเป้าปีนี้ยิงกี่ลูกดีตอนนี้ก็รวมทุกรายการหกลูกแล้วนะ
อาถ้า
JLEAGUE สี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับถ้ารวม
แล้วก็ลูวานสอง
ถ้ารวมทุกลูกก็ประมาณสัก สิบ ลูก อะไรเงี้ยครับ
สิบลูก
ก็คิดว่าก็อยากทำให้ได้ ก็มีเป้าหมายว่า เอ่อ อยากจะยิงให้ถึง สิบ ลูกในปีนี้ครับ แต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> แต่เล่นอยู่ที่นี่เช็คได้ดูเหมือนว่าอยู่ในอยู่ในกรอบเขตโทษเยอะกว่าที่ไทยไหมคือมิชาสั่งไหม
ก็ ก็ประมาณนั้นครับ ด้วยแท็กติกของเขา คือส่วนใหญ่กองหน้าเขาไม่อยากให้ลงไป ไปต่ำกว่าปกติครับอยากให้อยู่ใน
อืม
ในบล็อกเป็นส่วนใหญ่ อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนมีโอกาสที่ เหมือนอาจจะกองหลังอาจจะไม่ได้ประกบผมมากเท่ากับคนอื่น อะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้เล่นยังไง หรือว่ามัน มันทำอะไรได้บ้าง อะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นช่องโหว่นิด ๆ อะไรเงี้ย ที่อาจจะมีพื้นที่เยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อย
ตอนนี้เหมือนกำลังเข้าที่เข้าทางกับ กับโค้ชกับทีม แล้วก็เดี๋ยวจะต้อง เอ่อ ขาดบอลถ้วยไป สอง นัดสำคัญเนาะ
ใช่ครับ
กลับไปทีมชาติเนี่ย เรากังวลไหมว่ากลับมามันจะขาดช่วงต่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ อืม จริง ๆ ก็ ก็แอบกังวลนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น สอง เกมที่ ที่สำคัญ แล้วมันเป็นบอล บอลถ้วย ก็คิดว่า คิดว่าเราน่าจะได้โอกาสลง อะไรเงี้ย ในช่วงที่ถ้าแบบ ถ้าได้อยู่นะ บอลถ้วย อะไรเงี้ย ก็คงได้มีโอกาสเล่น แต่ว่าพอไม่ คิดว่าไม่ได้อยู่ปุ๊บ ก็รู้สึกว่ามีกังวลนิดหนึ่งครับ แต่ว่าก็ ก็คิดว่าไม่น่าเป็นเรื่องใหญ่อะไร จริง ๆ ผมก็ให้ความสำคัญกับทีมชาติเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็อยากจะไป ไป ถ้ามีโอกาสไปรับใช้ทีมชาติได้ก็อยากไป